รู้หรือไม่ครับ เสื้อช่องของผมทำมาก่อนที่ผมจะมาอยู่กับโก๋นิว รู้หรือไม่ครับ ความคิดพวกนี้คือความคิดคนที่มีการศึกษา รู้หรือไม่ครับ ถ้าเกิดคุณไม่พัฒนา คุณจะมายืนต่อหน้าคนอื่นได้ยังไง และถ้าเกิดคุณพยายามเท่าเดิม คุณจะกล้ายืนขึ้นสูงขึ้นได้ยังไง โก๋นิวเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เขาสูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าผมตัดคลิปอย่างเดียว ผมก็จะไม่สูงขึ้น และรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับผม หรือรู้จักผมตอนที่ผมอยู่กับโก๋นิวแล้วใช่ไหม จงคิดไว้ว่าเสื้อช่องของผมทำมาก่อนที่ผมจะอยู่กับโก๋นิว คิดแค่นี้คิดได้เป็นนะครับ ว่าที่ผมพูดคืออะไร
Đưa tay đây nào.
สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆรอคอยแล้วนะครับ เรียกว่าโซนิคของเรา จะตื่นแล้วในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเราผ่านมานานแล้วใช่ไหมจากคลิปที่แล้วเราเก็บไปแล้วเพื่อนๆก็คอมเมนต์ว่าพี่คอนเทนต์มันตันคอมเมนต์คอนเทนต์มันมีแต่ ดีมดีมดีมใช่ไหมวันนี้ดีมผมจะได้ตามคำขอครับผม เพราะว่าพอเราทุบของโซนิกมากับน้องดีมใช่ไหมครับน้องดีมก็ก่อเรื่องให้เราเลยครับผมนี่ ปั๊บ ตรงนี้ยังเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแค่ขาดูแค่2 วิก็พอนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันบินนะผมให้ดูคร่าวๆก็พอ เป็นไงล่ะเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็พูดนะว่าอยากให้ทำโซนิกบ้างวันนี้ผมพาไปแล้วดีมก็พังเลยวันนี้ นี่น่าจะเป็นถอดบังโคลนหลังนะครับแล้วก็หินเข้าไปค้างในใบเรือนนะครับแล้วก็มันค้างนะเกือบตายครับบอกเลยเจ็บมากทั้งตัวครึ่งซี่ครับผมไปแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าโซนิกจะเสร็จหรือเปล่าไปครับ เรามาดูกันว่ารอบนี้จะเล่นหรือจะฟิตหรือว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่ารอบนี้เขาเคลมให้นะ บาดแผลก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
จอมยุทธย่อมมีบาดแผล
<laughs> นักรบย่อมมีบาดแผล
นะ
ดีมจากขับได้ดีๆพังอีกแล้วตามจริงรถขับได้2 คันอะไรกันวะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะ ปาเกนน่าจะไม่ได้ใช้นะรู้สึกเป็นเสื้อ300
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
อันนี้
ใบมันป่ะ
เวน
แกะนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม
ใจเย็น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
โอ้ทีนี้แน่นเป๊ะ
รอบนี้เป็นไง
แน่นเป๊ะเลย
รอบนี้โอเคนะครับ
มันมาใหม่รูไอ้นี่เลย
เต็มเบ้าแข็งปื๊ด
เป๊ะ
โอเคเดี๋ยวควันจะออกหรือเปล่าเรามาลุ้นกันดีกว่า
ไม่ออกหรอกแต่ต้องล้างก่อนต้องทำความสะอาดก่อนประกอบ
นะครับก็ต้องล้างก่อนเรื่องปกติแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเสื้อสีเทาด้วยนะครับวันนี้ ไป ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมนะนั่นก็คือเว็บ S55 FIFA Game นะครับเว็บนี้เขามีเกมให้เพื่อนๆเลือกมากกว่า1,000เกมนะครับใครคอเกมใครสายเกมต้องห้ามพลาดเลยนะครับที่นี่เขามีครบจบในเว็บเดียวนะครับแล้วก็ระบบฝากถอนเนี่ยโอนไวนะครับไม่ถึง1นาทีก็สามารถฝากถอนได้เลยนะครับและถ้าเกิดใครบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษนะครับรับโบนัสเพิ่ม 100% สำหรับ50คนแรกนะครับแต่ถ้าใครไปไม่ทันก็ยังมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะครับและเว็บนี้ยังมีบริการฝากถอนผ่าน TrueMoney Wallet ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับโคตรสะดวกสบายไปเลยนะครับใครสนใจนะครับก็แอดไปได้เลยนะครับที่ @55 FIFA Game ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อสีเทาแล้วนะครับเพราะว่า ตอนแรกเป็นเสื้อสีดำนะเพื่อนๆก็ถามว่านี่มันเสื้อ300หรือเปล่านี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเสื้อ250เหมือนเดิมนะครับนี่249 cc นะผมไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับนี่ แต่เดี๋ยวผมขึ้นภาพหัวลูกสูบให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็จะปิดฝาแล้วนะครับ มันก็จะบอกยากนิดนึงว่าจะเฟี้ยวหรือเปล่าเพราะว่า ใจจริงผมก็อยากทำใหม่แหละแต่ถ้าเราทำใหม่เนี่ยพวกน้ำมันเครื่องอะไรนะครับค่อนข้างที่จะหมดหลายบาทนะครับบอกเลยว่าปลั๊กเกนนี้ต้องสั่งเบิกมาอีกวุ่นวายมากนะเพราะฉะนั้นเราจะแบบนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าตอนเราขึ้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ที่ไหนนะตัวบนอ่ะ
บนฝั่งเฮ้ยตัวบนอันนู้นเอออันนั้นแหละอันนั้นแหละ
มันหนักมาก
อีจุดอี มึงปรับตัวดันคัดไปก่อนดิช่างเอาก่อน โอ้โหนั่นแหละรู้ตัวจะย้ายส้นตีน อีเหมือนแกล้งพวกกูอะ ปรับดันไปทางหน้าดิเออ
ได้ยัง นะก็ขอบอันนี้เป็นก้นรางน้ำนะครับผมขายนะ750รวมส่งใครสนใจก็ทักมานะครับเพราะว่าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะจัดทรงใหม่ด้วยนะครับก็คือเราจะอยากใส่ล้อหน้าเป็น 1.2 ขอบหลังเป็น 1.4 นะเพื่อนๆว่ายังไงทรงมันจะสวยไหมเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าจัดขอบหน้าเนี่ยเป็นเล็กๆหน่อยแล้วก็ขอบหลังก็ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงให้มันเรียงตามขนาดคล้ายๆกับ KR Victor อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับส่วนขอบนี้ใครสนใจก็ติดต่อได้นะเพราะว่ามันไม่ดุ้งไม่อะไรเลยนะเพราะเราใส่ยางใหญ่ตลอดอ่ะประมาณนี้นะครับก็ คลิปหน้าเพื่อนๆว่าอยากให้ทำ ขอบสีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าผมว่าสีแดงก็ยังสวยอยู่นะแต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยผมกลัวว่ามันจะมืดและมันจะไม่สวยแต่ผมชอบสีแดงไงก็เดี๋ยวเราจะจัดขอบ ล้อของอะไรมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะหรือว่าใครจะสปอนเซอร์ขอบล้อก็ทักแชทได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็แขวนเครื่องเสร็จแล้วนะครับแต่ประเด็นคือถังน้ำมันผมเนี่ยมันรั่วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมใหม่เพราะว่าเราไม่มีตังค์ไงแต่ถ้าเรามีตังค์เราจะซื้อใหม่นะครับอันนี้คือ บาดแผลมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูนะ ก็เรียกได้ว่าผมอยากทำถังเสียมันสีแดงอยู่นะครับแต่ว่า มันอยู่ข้างในนะมันคงจะไม่เห็นนะครับแต่ถ้ามันโชว์เราอาจจะทำสีเฟี้ยวๆก็ได้นะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆติดตามด้วยแต่ผมไม่รู้ว่ารอบนี้ที่เราประกอบเนี่ยควันจะออกหรือเปล่าแต่ช่างเขาบอกว่าใส่แหวนแล้วก็ประกอบเนี่ยยากมากนะครับเพราะว่าเขาควันมาแน่นแต่ว่าเราคาดว่าฟันมันน่าจะไม่ออกนะครับแต่ยังไงก็ดูผลกันแล้วกันเพราะวันนี้มันขาดถังน้ำมันจริงๆนะครับที่เราไม่สามารถติดเครื่องได้ตามจริงคลิปนี้เนี่ยเราจะเอาให้เสร็จเลยแต่มันไม่ติดนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับก็ตอนนี้ขึ้น แขวนโคมใหม่ได้แล้วนี่ดูเครื่องตอนนี้ก็จะเป็น สีบอนนะครับตอนนี้จะเป็นสีบอนนะตอนแรกเนี่ยจะเป็นสีดำคือเราเปลี่ยนเสื้อใหม่เลยนะครับเราส่งเสื้อเก่าไปให้เขา นี่ ก็มันก็จะเหมือนกับที่คันดีมอีกแล้วพอคันดีมจบที่คันสีนี้ใช่ไหมแล้วก็ลูกติดอีกทีนึงแล้วก็ตามด้วยเสื้อสีดำอีกทีนึงที่ผมจำไม่ผิดนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับผมเพราะว่า อยากจะติดเครื่องครับผมแต่ไม่ติดมีปัญหาที่ถังน้ำมันอีกแล้วครับโอ้
Find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm